มะเร็งคือโรคซึ่งเกิดมีเซลล์ผิดปกติขึ้นในร่างกาย และเซลล์เหล่านี้มีการเจริญเติบโตรวดเร็วเกินปกติ ร่างกายควบคุมไม่ได้ เป็นสาเหตุให้เสียชีวิตในที่สุด โรคมะเร็งเป็นโรคอันตรายที่ก่อให้เกิดปัญหาแก่วงการสาธารณสุขทั่วโลก สถิติทั่วโลกในอัตราการตายจากโรคมะเร็งสูงถึง 8.2 ล้านคนทั่วโลก
ปี 49 เริ่มมันมีปัญหาสุขภาพ พอป่วยปั๊บเนี่ย น้ำหนักมันลดสุดๆ เลยครับ ที่เนี่ยก็พาไปหาโรงพยาบาลศิริราช ไปโรงพยาบาลรามา ไปทุกโรงพยาบาลที่นี่ไปหมด ไปเสร็จแล้วก็ไปตรวจมาเจอว่าเป็นโรคมะเร็งที่ร้ายสุดนะ โทรหาพี่น้องๆ บอกว่าผมเป็นมะเร็งขั้นระยะสุดท้ายแล้วนะ ให้พี่ๆ น้องๆ มารับกลับบ้านแล้วกัน แต่ถามว่าตอนนั้นเนี่ย อยากกลับไหม อยากกลับ และผมคิดด้วยนะ คิดจะฆ่าตัวตายด้วยนะ จะผูกคอตายนะ เรายังคิดอยู่ว่า เอ้ย เรายังมีลูกอยู่นะ ถ้าเราตายไปลูกจะอยู่กับใคร คิดอย่างนั้น แต่ยังคิดอยู่ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่ง เพื่อนๆ เนี่ย มอบสิ่งดีๆ ให้ผม ได้มอบอาหารเสริมเตทีนให้ผมไปทาน จากน้ำหนักเรามันเหลืออยู่ 29 โล มันจะรอดเหรอ แล้วที่บ้านเสียก็ทำเตรียมโลงเรียบร้อยแล้วก็คิดว่าไม่รอด ทานแล้วก็ประมาณ 15 วันเนี่ย ก็ดีขึ้น จากตัวเองทานข้าวไม่ได้เลย ทีนี้ก็คือมันดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นมาเป็นเกือบปกติ 9 ปีแล้วที่ผมจากตัวที่เป็นมะเร็งปี 49 ตอนนี้ก็ 58 ทำให้ชีวิตผมดีขึ้น แต่อาหารเสริมเนี่ยทำให้ในครอบครัวผมด้วยนะครับ ในครอบครัวผมดีขึ้นทุกคน ทุกวันนี้ก็ญาติพี่น้องผมไม่เป็นอะไร ผมสามารถป้องกันไว้ก่อน เพราะผมบอกว่าตรงเนี้ยคือสิ่งมหัศจรรย์ครับ ถ้าไม่ลองจะไม่เชื่อครับ เพราะเราได้ตายแล้วจึงรอดครับ นะครับ บอกเลยว่าแฮปปี้เนี่ย มีความสุขแล้วทุกวันเนี้ย